สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมนะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot วันนี้พลอยมาอ่านดวงความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็นให้กับชาวราศีกุมนะคะ ใครที่ความรักดีอยู่แล้วให้ข้ามคลิปนี้ไปเลยค่ะ เดี๋ยวมันเป็น mindset ที่ไม่ดีกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ ชาวราศีกุมพลอยแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทย ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาถึง 13 มีนานะคะ คุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์สามารถดูได้หมดเลยนะคะเลือกที่ตรงกับคุณ เพราะว่าดวงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ ดูเป็นแค่แนวทางและความบันเทิงนะคะ เรื่องราวพวกนี้เป็นแนวโน้มในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายนนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะพลังงานหน้าไพ่สามารถสลับกันได้ด้วยนะคะ สลับได้ตลอดเวลา ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาค่ะพลอยทิ้ง ID ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ราคา ใครที่แอดไลน์ไม่เป็นก็เข้าไปใต้คลิปค่ะ กดตรงข้อความต่างๆ แล้วก็ไปดูตรงลิงก์อะค่ะ ที่บอกว่ากดลิงก์นี้ก็สามารถแอดไลน์เป็นเพื่อนกันได้นะคะ ราคาดูดวงส่วนตัวก็ราคา 30 นาที 299 บาท 45 นาที 500 บาทค่ะนะคะ 45 นาทีก็จะถามได้กว้างมากๆเลยนะคะ คนที่มีมือที่ 3 บุคคลที่ 3 ที่อยากรู้เรื่องที่มันจะกว้างก็สามารถ จองเป็น 45 นาทีได้ค่ะ ราคานี้ก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ อยู่ที่ 30 นาที 299 บาท แล้วก็ 45 นาที 500 บาทนะคะ แอดไลน์มาสอบถามเวลากันได้ แล้วตอนนี้ใครอยากเรียนไพ่นะ อยากอ่านเรียนอ่านไพ่นะ ไพ่ยิปซีไพ่ยิปซีทาโร่หรือไพ่ oracle นะ ก็พลอยก็เปิดคอร์สนะคะ เปิดคอร์สสอนนะคะ สอนออนไลน์ค่ะ ใครอยาก อ่านไพ่เป็นก็ทักมาเนาะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ โอเคค่ะ มาดูกันลืมบอกนะคะ ก็ถ้าโฆษณามันเยอะนะคะ ก็กดข้ามได้ YouTube เปลี่ยนแปลงอะไรไม่รู้นะคะพลอยก็ทำไม่ค่อยเป็นก็ไปตามนั้นแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะ มาดูนะคะ ไพ่ของเรื่องราวที่ผ่านมาของชาวราศีกุมความสัมพันธ์ตอนนี้เหมือนอยู่คนเดียวหรือเปล่าเนี่ยอยู่คนเดียวหันหน้าไปใส่ใจเรื่องของการเงินการงานนะคะอาจจะอายุต่างกันด้วยนะคะอาจจะอายุต่างกันนะคนหนึ่งอาจจะ support ในเรื่องของการเงินกันด้วยนะคะไพ่ของเนี่ยค่ะขึ้นมานะ9เหรียญกับเด็กถือดาบนะมีความสัมพันธ์ที่อายุต่างกันนะอายุต่างกันได้ แล้วก็เป็นไพ่ของ judgment เข้ามานะคะ judgment นะคะขอ ขยาย judgment หน่อยค่ะ ขอขยาย judgment นะคะอ่ะโอเคนะคะไพ่ของ judgment ขึ้นมาบ่งบอกถึงอะไร บ่งบอกถึงความสัมพันธ์นี้พลอยมองว่าตอนนี้มันดูเงียบ ตอนนี้แบบว่ามีคนคนหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะ หันหน้าไปทำสิ่งอื่นสิ่งใดนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเหมือนมีแต่คนมันมีคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะไม่ค่อยใส่ใจ มองด้านหนึ่งก็คือ คนหนึ่งอาจจะเงียบนะอาจจะไปทำตัวเป็นโสดอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆไปสนใจเรื่องอื่นแล้วอีกคนหนึ่งอยากพูดอยากบอกอยากจะสื่อสารนะแต่อีกคนหนึ่งดูเงียบนะเพราะว่าไพ่ Judgment มามีคนอยากสื่อสารแต่อีกคนหนึ่งดูเงียบนะดูเงียบดูเฉยนะทั้งที่คนหนึ่งรู้สึกว่ารักมากๆนะคะความสัมพันธ์มันเหมือนคนหนึ่งรักรู้สึกว่ารักแล้วอ่ะอาจจะมาจีบแล้วทำให้ชอบนะชอบแล้วอยู่ไกลไปอยู่เฉยๆอยู่เงียบๆไปเฉยเลยอะไรเงี้ยก็เลยเดาทางไม่ออกว่าความสัมพันธ์ของเรามันจะไปในทิศทางไหนนะคะนั่นก็คือความสัมพันธ์ที่มันเหมือนมีปัญหาในตรงที่ว่า มาแบบไม่เสมอต้นเสมอปลายอ่ะอยากมาก็มาอยากเงียบก็เงียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันดีคืนดีก็มาทำใส่ใจนะเรื่องของการเงินด้วยนะคะอาจจะมาเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการเงินนะความสัมพันธ์นี้อาจจะมีเรื่องของการเงินอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันด้วยก็ได้นะคะ โอเคค่ะมาดูทีนี้มาดูว่าชาวราศีกุมขอไพ่ให้กับชาวราศีกุมนะคะ5ใบค่ะ ขอไพ่ให้กับชาวราศีกุม5ใบเรื่องราวพวกนี้สามารถสลับกันได้ตลอดเวลานะคะไม่ต้องซีเรียสเนาะดูเป็นแค่ guideline และความบันเทิงนั้นคิดซะว่ามาเล่านิทานให้ฟังก็แล้วกันนะคะ มาดูกันค่ะ5ไม้เท้านะไพ่ของชาวราศีกุม5ไม้เท้า2เหรียญ10ถ้วย Strength แล้วก็8เหรียญนะคู่กรณีได้ไพ่ The World ค่ะได้ไพ่ The World อาจจะเป็นคนแดนไกลด้วยก็ได้นะคะแล้วก็ไพ่9ดาบเด็กถือเหรียญนะคะแล้วก็6ไม้เท้านะคะ นั่นแหละความสัมพันธ์อย่างที่บอกเลยนะคะอยากจะไปก็ไปอยากจะมาก็มาความสัมพันธ์วนๆเวียนๆนะคะไพ่ Strength ราศีสิงห์ได้ค่ะนะ ไพ่พลังงานหลักพลังงานตัวตนของชาวราศีกุมได้5ไม้เท้านะไม่ใช่มีความสัมพันธ์แค่เราสองคนมันอาจจะเกี่ยวข้องกับครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีครอบครัวแล้วก็ได้นะเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์นะไพ่ชาวราศีกุมบอกว่าตอนนี้ความยุ่งเหยิงกำลังเกิดขึ้นนะมีเรื่องราวของคนหลายๆคนนะเขาเองความคิดของเขาก็แค่ประคับประคองความสัมพันธ์นะช่วงนี้ประคับประคองความสัมพันธ์ชาวราศีกุมคุณอาจจะคบซ้อนได้ด้วยนะคบซ้อนได้ด้วยเพราะว่ามีไพ่5ไม้นะคนหลายๆคนแล้วก็2เหรียญความคิดของคุณเป็น2เหรียญตอนนี้คุณแค่ประคับประคองความสัมพันธ์เพราะว่าอะไรไพ่จิตใต้สำนึกมีคำว่าครอบครัวฉะนั้นมองว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ ชาวราศีกุมอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้นะจิตใต้สำนึกบ่งบอกถึงคำว่าครอบครัวยังคงมีครอบครัวอยู่แต่ก็ยังคงมี2เหรียญคือความประคับประคองนะความสัมพันธ์นี้ในอดีตที่ผ่านมารู้สึกว่าวนๆเวียนๆนะชาวราศีกุมอาจจะเป็นคนที่ดื้อนะคะดื้อก็ได้นะหรือคู่กรณีดื้อเพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันเหมือนมามาหายหายไปไปกลับกลับชาวต่างชาติต่างภาษาได้พวกคุณอาจจะต่างกันหลายๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะนะพยายามปรับพยายามเปลี่ยนพยายามดึงเข้ามานะดึงกันเข้ามาอยู่เรื่อยๆวนๆเวียนๆแต่ชาวราศีกุมเขาเป็นคนที่แบบว่า พลอยว่าเขาเป็นคนที่เหมือนถ้าจะทำอะไรและพยายามเหมือนจะไปจีบใครสักคนหรือจะทำอะไรเขาจะเป็นคนที่ พยายามอะค่ะพยายามที่จะทำให้สำเร็จนะฉะนั้นไพ่ของการสื่อสารการติดต่อกันการพยายามทำอะไรต่อเนื่องก็ยังมีอยู่นะยังมีอยู่ไม่ได้หายไปไหนแต่ว่าตอนนี้อาจจะเจอภาวะที่มันมีปัญหานะฉะนั้นเขาเองกำลังอยากจะเคลียร์ปัญหานั้นอยู่มันอาจจะเป็น ภาวะมาพักหนึ่งแล้วก็ได้นะคะเรื่องราวความสัมพันธ์ของพวกคุณที่มันมาหายหายเงียบเงียบหายกันไปนะแต่ว่าเขาก็มีความคิดที่นะแนวโน้มที่เขาจะทำยังมีการอยากติดต่ออยากทำอะไรอยู่หรือว่าตัวเขาเองกำลังมุ่งมั่นที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เขาประสบความสำเร็จด้วยนะคะทีนี้มาดูค่ะไพ่คู่กรณีของชาวราศีกุมนะไพ่คู่กรณีของชาวราศีกุมได้ไพ่อะไรคะได้ไพ่ The World ค่ะไพ่ The World บ่งบอกถึงการติดต่อสื่อสารนะการติดต่อสื่อสารเคลียร์พลังงานบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะไพ่ของการเริ่มต้นแต่มันต้องเป็นการเคลียร์ก่อนฉะนั้นชาวคู่กรณีเนี่ยนะเขากำลังรอที่จะเคลียร์บางสิ่งบางอย่างกับชาวราศีกุมก็ได้นะอยากจะพูดให้มันชัดเจนว่าคือมันต้องเป็นยังไงนะอยากจะเปลี่ยนแล้วอยากได้พลังงานที่มันดีแล้วนะอยากได้พลังงานที่มันโอเคแล้วมันต้องเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วเพราะว่าในความคิดของเขาเหนื่อยมากๆนะคะถึงแม้จะมีไพ่นี้มันเป็นตัวตนมันตัวตนคือการอยากที่จะเป็นแบบนี้ทำแบบนี้นะคะ แต่ในความคิดคือเหนื่อยอะค่ะเหนื่อยนะเหงาด้วยนะรู้สึกว่าเสียใจกับสิ่งที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเหมือนเขาทิ้งไว้ให้ชาวคู่กรณีเนี่ยเศร้าอยู่คนเดียวนะเพราะว่าชาวราศีคู่กรณีเนี่ยนะถือไว้ถือความรู้สึกไว้ชอบอะค่ะชอบรักแต่มันก็ยังไม่รู้ความแน่นอนน่ะไม่รู้ความแน่นอนว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะลงเอยแบบไหนมันจะล่วงลงไหมนะความสัมพันธ์เพราะว่าในอดีตพลอยมองว่าเนี่ยไพ่ของคู่กรณีของชาวราศีกุมนะได้ไพ่สเตนไปไปมามาใช่ไหมคะอันนี้ก็กลับมาไพ่ของการกลับมาฉะนั้นพอคู่กรณีเนี่ยคนที่ถูกกระทำเนี่ยนะถูกคนคู่กรณีเนี่ยเพราะว่าเขาจะเริ่มรู้สึกดีขึ้นก็กลับมาทำให้เขาก็กลับมาติดต่อสื่อสารกลับมาพูดคุยให้รู้สึกขึ้นมาอีกอะค่ะให้รู้สึกว่าเฮ้ยนะก็ยังไม่หายไปไหนก็ยังมาวนๆเวียนๆอยู่ฉะนั้นไพ่ของ The World กับ The Judgment ขึ้นมาเนี่ยใบสุดท้ายขึ้นมาบอกว่าเขาอยากเคลียร์แล้วเขาอยากปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างเขาอยากจะหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคู่กรณีของชาวราศีกุมค่ะ ทีนี้มาดูค่ะมาดูว่าชาวราศีกุมคุณรู้สึกนึกคิดอะไรอยู่นะคะตอนนี้ขอดูหน่อยค่ะชาวราศีกุมคุณรู้สึกนึกคิดอะไรอยู่นะคะกับความสัมพันธ์นี้หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ขอไพ่ให้กับความคิดของชาวราศีกุม3ใบนะ ตอนนี้ชาวราศีกุมเองนะก็มีปัญหานะมีปัญหานะเขากำลังเร่งนะที่จะอยากจะแก้ปัญหาของเขาที่เขาเงียบเนี่ยพลอยว่าเขาไม่ได้ลืมใครไปสักคนนะความสัมพันธ์ไม่ได้ลืมแต่ว่ามันเหมือนเขากำลังถูกจับผิดอยู่นะเขากำลังถูกจับผิดอยู่จากใครบางคนนะเขาก็เลยเลือกที่จะแบบว่าเงียบแล้วก็ พยายามที่จะเคลียร์ปัญหานั้นนะคะเคลียร์ปัญหานั้นชาวราศีกุมเองคุณคิดว่าถ้าการที่คุณเงียบแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะแล้วมันจะถูกนะไพ่เดอะฟูอะนะปลดปล่อยนะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอิสระฉะนั้นช่วงนี้เขาเลยไม่อยากทำอะไรมากนะคะเลือกที่จะนั่งอยู่อย่างนี้รอเวลาเพื่อให้ตัวเองเนี่ย หาทางออกได้นะหาทางออกกับเรื่องนี้ได้นะฉะนั้นเขาเลือกที่จะเงียบค่ะชาวราศีกุมตอนนี้นะเขารู้สึกว่าเขาต้องเอาตัวเองให้รอดซะก่อนนะเอาตัวเองให้รอดซะก่อนนะกับปัญหาที่เขาเจออยู่นะคะ มาดูกันค่ะแล้วคู่กรณีล่ะคะ คู่กรณีของชาวราศีกุมรู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวราศีกุมคะ The Empress ค่ะโอ้ไพ่ของผู้หญิงสองคนขึ้นมานะคะ นะคะ คู่กรณีบางทีนะไพ่ของผู้หญิงสองคนนะ คนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่มาก่อนนะเป็นไพ่ The Empress ภรรยาหลวงและอีกคนหนึ่งก็นะก็เป็นคนที่อาจจะมาทีหลังก็ได้นะเพราะว่าไพ่มันด้อยกว่าเนาะเป็น The Empress คือมหาราชินีกับอันนี้ก็คือนะอันนี้คืออะไรนะ Queen นะ Queen ก็เป็นราชินีเหมือนกันแต่อาจจะน้อยลงไปกว่านี้นะฉะนั้นพลอยมองว่าไพ่เนี่ยนะเขาบอกว่า คุณจะทำยังไงอะในเมื่อคุณมีคนสองคนอยู่ในมือคุณนะแต่คุณไม่เลือกที่จะทำอะไรแต่ให้คนที่อยู่ใกล้ตัวหรือคนที่เขาเรียกว่าอะไร พยายามทำอยู่ฝ่ายเดียวอะค่ะพยายามทำอยู่ฝ่ายเดียวไม่เลือกไม่ตัดสินนะไม่เลือกไม่ตัดสินนะพยายาม balance ไว้อยู่นั่นแหละค่ะชาวราศีธนูได้นะคะแล้วก็ไพ่ธาตุดินนะมังกรพฤษภกันเป็นใครก็ได้เนาะนะคะแล้วก็ไพ่บอกว่า มันเหมือนเขาบอกว่าเขาอะพยายามอยู่ฝ่ายเดียวรักคุณมากๆนะคะเพราะว่าไพ่อะไรบอกว่ารักมากๆนะคะให้ความสำคัญแต่วันนี้เขารู้สึกว่า ถ้ามันมีสองคนแล้วคุณเลือกไม่ได้นะคุณเลือกไม่ได้คุณพยายาม balance อยู่อย่างเงี้ยนะความสัมพันธ์นี้มันจะลงเอยยังไงจะเป็นอยู่อย่างนี้หรออะไรเงี้ยเพราะว่าอะไร The Empress ก็นั่งอยู่ตรงนี้นะความสัมพันธ์ที่มันค้างคาราคาซังกันอยู่อย่างนี้อะค่ะนะเขาบอกว่าเขาเหนื่อยนะคะเขาเหนื่อยนะ คุณค่อนข้างได้ความสำคัญจากเขานะชาวราศีกุมนะชาวราศีกุมพวกคุณอาจจะเกี่ยวข้องการเงินกันด้วยนะคะเกี่ยวข้องการเงินกันด้วยเขาบอกว่าเหมือนรู้สึกว่าถูก balance อยู่อย่างเงี้ยมันไม่ได้มีความที่ขยับเขยื้อนไปไหนนะคนสองคนถูกให้นั่งอยู่กับที่ไม่ได้ขยับนะไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะฉะนั้นเขาบอกว่าเขารู้สึกอึดอัดค่ะนะถ้าเป็นไปได้เขาอยากทลายกำแพงนี้ให้มันพังลงไปเลยนะให้มันพังลงไปเลยจะได้รู้ว่ามันควรจะเป็นยังไงต่อไปนะคะมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วง 15 วันนะ หลังวันที่ 16 ถึง 30 นะ มิถุนาค่ะครึ่งเดือนหลังเดือนมิถุนาขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์หน่อยค่ะ The World ค่ะเห็นไหมไพ่ขึ้นมาเห็นไหม7ไม้เท้าอีกแล้วนะมีคนจะทลายกำแพงนี้แล้วค่ะนะจะเปลี่ยนแปลงนะจะเปลี่ยนแปลงนะเขาบอกว่าเขาจะต้องเคลียร์ปัญหานี้นะเขาอาจจะจัดการด้วยตัวเองจัดการด้วยตัวเองนี่คืออะไรอาจจะบล็อกคุณอาจจะบล็อกชาวราศีกุมไปแต่ว่ามันมีไพ่ Devil อะชาวราศีมังกรได้นะคะ Devil บอกว่า Devil อะนะเขาอาจจะพยายามตัดตรงนี้ก็ได้ถ้าเขามาก่อนนะเขามาก่อนเขาอาจจะ อย่างที่บอกค่ะเขาอาจจะมาก่อนเพราะว่าไพ่10เหรียญขึ้นมาเขามาก่อนเขาเองอาจจะเลือกว่าเขาก็จะไม่เอาแล้วเหมือนกันหรือถ้าคนที่มาทีหลังเขาบอกว่าเขา ถึงแม้จะรักหรือถึงแม้จะ Devil มันตัดยากอะ Devil มันคือความลุ่มหลงอะมันเหมือนมีพวกมาก่อนก็มีบ่วงผูกคอมีลูกก็ได้มีภาระที่มันต้องเชื่อมโยงกันก็ได้ เขาเองเขาก็จะต่อสู้หรือเขาเองเขาจะเลือกที่จะเปลี่ยนพลังงานเป็น The World เคลียร์ให้มันจบไปเลยเขาแบบเขาไม่อยู่แล้วหรือคนที่มาที่สองที่หลังก็เหมือนกันเขาอาจจะบอกว่าคุณมีครอบครัวแล้วอะนะคุณมีครอบครัวแล้วถ้าคุณไม่ทำอะไรสักอย่างเขาจะเลือกที่จะทำเองจบปัญหาเรื่องนี้เองเคลียร์พลังงานเองนะคะนั่นแหละในช่วง 15 วันหลังนี้นะคะชาวราศีกุมบอกว่าฉันจะจัดการเรื่องนี้เองฉันจะไม่ทนอีกต่อไปนะฉันจะจัดการเรื่องนี้เองแล้วนะคะ ถึงเวลาต้องจัดการกับปัญหาแล้วนะคะต้องจัดการกับปัญหาแล้วถึงแม้ว่ามันจะตัดยากมันจะไปยากเหลือเกินก็ต้องทำแล้วนะคะโอเคค่ะทีนี้มาดูค่ะมาดูว่า นะคะมาดูว่าชาวราศีกุมนะคู่กรณีของชาวราศีกุมถ้าอยากบอกชาวราศีกุมได้หนึ่งประโยคอยากบอกอะไรคะกับปัญหาที่มันคาราคาซังมานานนี้ถ้าอยากบอกอะไรคะ พลังงานหน้าไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เขาบอกว่าเขาอยากถูกปลดปล่อยแล้วเขาจะเป็นคนที่ต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อปลดปล่อยแล้วนะคะ นะ การที่แหวนขอขยายหน่อยค่ะ นะคะ การที่เขาบอกว่าเขาอยากถูกปลดปล่อยแล้วเขาจะไม่เอาอะไรมาเป็นความรู้สึกที่บอกว่าคาดหวังนะคาดหวังนะแล้วก็รอคอยมันก็ไม่มีความคืบหน้าเขาจะไม่เอามาผูกมัดมันไว้อีกแล้วไม่ผูกมัดตัวเองไว้อีกแล้วเขาจะปลดปล่อยเรื่องนี้และเขาจะต้องทำมันได้นะเขาหุยมองเหมือนกันจะ move on เลยนะเขานะจะปลดปล่อยเรื่องนี้นะถ้าคุณจะต้องเลือกครอบครัวหรือคุณจะต้องถ้าคนเป็นที่เป็นครอบครัวคุณจะเลือกทางอีกฝ่ายหนึ่งที่มาทีหลังคุณก็เลือกแต่ฉันจะทำอะไรแล้วนะคือเหมือนไม่รอแล้วอะค่ะไม่รอที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็น ฝ่ายที่กระทำเนี่ยเป็นคนทำอีกแล้วเขาจะเป็นคนฝ่ายที่เขาจะจัดการเองแล้วนะคะ คนที่ถูกกระทำจะเริ่มจัดการแล้วนะจะไม่เอาอีกแล้วนะคะคนที่เป็นฝ่ายรอนะรอมานานแล้วไม่เปลี่ยนแปลงสักทีอะไรอย่างนี้นะคะมาดูค่ะว่าถ้าชาวราศีกุมบอกได้หนึ่งประโยคชาวราศีกุมบอกอะไรคะ เสียงหายแล้วนะคะเสียงหายแล้ว <laughs> ขอดูหน่อยค่ะไม่ได้ทำนานเนาะพอทำก็ ต้องรีบทำให้จบเนาะ แล้วก็เดี๋ยวทำคลิปของเดือนหน้าแล้วนะคะเดือนหน้าเดี๋ยวต่อด้วยเดือนหน้ากันเลยนะคะ มาดูค่ะชาวราศีกุมถ้าบอกอะไรคะสามดาบ อ๋อไม่ใช่สามดาบ มันก็เนี่ยแหละเนาะรักสามเศร้าก็เหมือนสามดาบนั่นแหละค่ะนะ บอกนะ นะคะเขารู้สึกว่าปัญหาที่มันมีอ่ะ เขารู้แหละว่าเขาเป็นคนที่ทำขึ้นมาแต่ว่าความเรื้อรังของปัญหาแกะไม่ได้ เป็นคนที่สร้างแต่เป็นคนที่แก้ไม่ได้นะคะฉะนั้นเขาบอกว่านะขอเวลาอีกแล้วนะเพราะว่าอะไรนะเขานะอยากจะเคลียร์ปัญหานี้เหมือนกันนะแต่ว่า ต้องรอจังหวะเวลาให้ เหมือนอีกฝ่ายหนึ่งอะนะอีกฝ่ายหนึ่งอะลดลงบ้างนะลดลงก่อนนะลดลงก่อนแล้วเขาอะจะแก้ปัญหานี้นะแต่ว่าพลอยมองว่าเขาพูดว่าเขาจะแก้เขาจะทำอย่างนี้พูดมาบ่อยพูดมาเนิ่นนานแล้วแต่ไม่จบสักทีนะคะนั่นแหละ คือทีเนี้ยเขาบอกว่าในความรู้สึกของพลอยนะเขาบอกว่าให้หนักแน่นไว้ก่อนนะให้หนักแน่นไว้ก่อนนะฉะนั้นปัญหาที่มันมีอยู่เนี่ยเขาอยากจะแก้ไม่ใช่ไม่อยากแก้แต่ว่าภาวะเนี้ยมันแกะยากเห็นไหมมันเจ็บทั้งสองฝ่ายตัวเขาเองนะรู้สึกว่าเนี่ยไพ่เห็นไหมการปิดครึ่งหน้าเขาบอกว่าเหมือนให้ต่างคนนะให้ต่างลดลงบ้างนะลดลงบ้างเหมือนคนที่พูดเห็นแก่ตัวนะอยู่แบบ ต่างคนต่างอยู่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างอยู่ได้ไหมเพราะอะไรนะการที่เหมือนเห็นไหมซ่อนเก็บอะไรอย่างเงี้ยพวกคุณอาจจะเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการเงินจริงๆก็ได้นะ มีภาระที่มันออกจากกันไม่ได้ด้วยกันเรื่องของเงินฉะนั้นคนที่จะไปเนี่ย ไปไม่ได้ก็เพราะว่าคุณยืมเงินเขาหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนี้นะฉะนั้นบอกว่าขอจังหวะขอเวลานะขอเวลาจะแก้ไขเรื่องนี้นะเห็นไหมนะการแก้ปัญหาคือให้ลดลงบ้างนะปิดบางสิ่งบางอย่างหรือลดบางสิ่งบางอย่างลงบ้างให้เขาได้ทำอะไรได้สะดวกมากขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวขอเวลาก่อนนะนะคะขอเวลาก่อนอะไรเงี้ย ทีนี้มาดูไพ่สรุปค่ะขอดูไพ่สรุปให้กับชาวราศีกุมหน่อยค่ะเรื่องราวความรักเนาะเดี๋ยวมีการงานการเงินนิดหน่อยอยู่เบื้องหลังนะคะแต่ว่าไม่ได้ทำเป็นคลิปเต็มๆก็จะพูดนิดเดียวแล้วกันนะคะเพื่อว่าไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปเนาะขอดูหน่อยค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ ไพ่แนะนำนะ ไพ่แนะนำมีคนนะมีคนอยากจะพูดอยากจะคุยแล้วอยากจะเคลียร์เรื่องนี้ให้มันจบจริงๆนะเรื่องรักสามเศร้าของเรานะควรจะพูดให้มันจบแล้วเพราะว่าบางทีถ้าจำเป็นต้องอยู่คนเดียวบางทีที่ต้องพอเหมือนบางทีพร้อมที่จะอยู่คนเดียวแล้วอะค่ะนะเพราะว่าอะไรเพราะว่านิ่งมานานแล้วนะเพราะว่านิ่งมานานแล้วอยู่มาจนอึดอัดจนเนี้ยนะรอจังหวะเวลาที่จะให้เขาแก้ไขไม่แก้แล้วฉะนั้นมีคนหนึ่งที่ถูกกระทำในเรื่องนี้หรือสองคนที่ถูกกระทำในเรื่องนี้เขาเริ่มที่จะบอกว่า ปัญหานี้เขาพักมานานแล้วเขายอมอยู่นิ่งๆมานานแล้วตอนนี้เขาจะไม่อยู่นิ่งๆแล้วนะเขาอาจจะต้องอยู่คนเดียวเขาก็จะทนได้นะฉะนั้นไพ่บอกว่า นะไพ่บอกว่าคุณอาจจะวิเคราะห์เรื่องนี้มาพักหนึ่งแล้วเจอกับปัญหานี้มานานแล้วนะตอนนี้ถ้าคุณจะตัดสินใจที่จะเข้มแข็งขึ้นพลอยว่าโอเคนะสำหรับคนที่จะเข้มแข็งขึ้นจะไม่อ่อนแออีกนะคนคนนี้ไม่อ่อนแอนะเขาจะใช้ความคิดหรือการที่รักตัวเองมากกว่าใครเห็นไหมการที่เขากอดตัวเองไว้เนี่ยกอดเนี่ยเขารักตัวเองมากกว่าใครฉะนั้นคุณลองปล่อยค่ะปล่อยที่จะรักคนอื่นนะกลับมารักตัวเองกลับมารักตัวเองกลับมาใส่ใจตัวเองมองย้อนกลับไปเลยค่ะอยู่นิ่งๆแล้วมองย้อนออกไปข้างนอกภาวะที่มันเกิดขึ้นนะภาวะที่มันเกิดขึ้นคุณเจออะไรมาบ้างเขาทำอะไรกับคุณมาบ้างฉะนั้นมันจะต้องให้กำลังใจตัวเองคือการให้กำลังใจตัวเองนะเพื่อจะได้หลุดจากปัญหานะคุณถ้าคุณอยากจะ move on คุณต้องให้กำลังใจตัวเองแล้วก็เปิดโอกาสนะเปิดโอกาสเราไปคุยไปพูดกับคนอื่นนะให้มัน เขาเรียกว่าอะไรให้รู้สึกว่าเรามีคุณค่านะให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่านะอย่าอยู่กับตัวเองจนมากเกินไปแล้วก็คาดหวังกับคนที่ไม่ทำอะไรสักทีนะไม่ทำอะไรสักทีนั่นแหละค่ะเนาะก็จบไปแล้วนะคะมาดูการงานการเงินกันแล้วกันนะคะต่อด้วยการงานการเงินเนาะก็นิดๆหน่อยๆอยู่เบื้องหลังแล้วกันนะคะนะคนที่มีปัญหาความรักนะทำอะไรนะพอมีปัญหาความรักการงานการเงินก็จะไม่ค่อยขยับเพราะว่า เหนื่อยนะคะเหนื่อยกับเรื่องของความรักนะคะมาดูการงานการเงินให้กับชาวราศีกุมเลยค่ะ 8 ดาบนะคะภาระหนี้สินที่มีอยู่นะคะกำลังนะอึดอัดมากๆนะคะโอ้ Devil ด้วยนะคะ Devil ขึ้นมาด้วยนะคะภาระนะคะภาระเอาเลยนะคะภาระแต่ไปปลายเดือนจะคลี่คลายลงนะคะคนที่ทำงานออนไลน์นะคะทำงานออนไลน์ถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะคะแต่คนที่ จะบอกว่าอะไรภาระหนี้สินระวังนะระวัง เจ้าหนี้ตามทวงนะคะเจ้าหนี้ตามทวงปัญหาการงานที่คาราคาซังนะคะคนที่กำลังคิดจะเริ่มงานใหม่จะหางานมีเกณฑ์ได้งานนะคะคนที่มีงานประจำอยู่แล้วอาจจะ กำลังคิดที่ว่าจะทำงานอะไรเพิ่มก็ให้ดูนะเกี่ยวบางคนอาจจะทำเรื่องของร้านกาแฟ อะไรที่เพิ่มเข้ามาก็ให้ทำออนไลน์เสริมเข้าไปด้วยนะคะไม่รู้แหละว่าคุณจะทำในลักษณะไหนแต่ว่าให้โฆษณาเยอะๆให้ผู้คนได้เห็นของคุณเยอะๆนะคะฉะนั้นไพ่ของถ้วยนะการทำออนไลน์จะถือว่าดีนะคะการที่มีงานประจำอยู่ก็หางานเสริมเข้ามานะคะ โอเคแล้วก็ไม่เด่นเรื่องการเงินเลยนะคะไม่เด่นเรื่องการเงินขอไพ่เพิ่มหน่อยค่ะขอไพ่เพิ่มให้กับ การงานการเงินสุขภาพระวังนะระวังสายตานะระวังสายตานะชาวราศีกุมคะระวังสายตาเนาะใช้โทรศัพท์ใช้อะไรมากๆก็ให้ระวังใช้คอมพิวเตอร์มากๆก็ให้ระวังนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ ขอไพ่เพิ่มนะขอไพ่เพิ่ม เรื่องของครอบครัวนะคิงถือถ้วยเข้ามา The Sun นะพลอยว่าปลายเดือนนะปลายเดือนเงินไม่เด่นนะแต่ว่าเรื่องของครอบครัวนะจะ มีเรื่องอาจจะได้ท่องเที่ยวกับครอบครัวหรืออาจจะได้พบเจอครอบครัวนะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะแล้วก็ไพ่เด็กขึ้นมาด้วยไพ่การเริ่มต้นใหม่ถ้าตอนนี้ใครที่กำลังอึดอัดนะกำลังอึดอัดหางานไม่ได้ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้งานแล้วก็มีเกณฑ์ว่าที่คนที่กำลังจะขยับทำอะไรนะไพ่เดอะซันขึ้นมาถือว่าลองทำดูแต่อย่าเพิ่งลงทุนอะไรเยอะนะคะให้ศึกษาปัญหาหรือศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะ เด่นในเรื่องของการทำ เกี่ยวกับน้ำนะในช่วงครึ่งเดือนหลังลองศึกษาดูค่ะใครที่อาจจะศึกษามานานแล้วก็ลองเริ่มขยับมือทำนะคะโอเคค่ะนะคะสุขภาพไม่มีอะไรมากนะคะสุขภาพก็เป็นเรื่องของสายตาพักผ่อนนะพักผ่อน โอเคค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาเนาะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ